นี่คือโรงหนังที่โคตรละจะมืด มืดแบบมืดจริงๆ กับโรงหนังระบบใหม่ล่าสุดของ Major Cineplex อย่างโรงภาพยนตร์ Dolby Vision Dolby Atmos แห่งแรกในไทยและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งโรงนี้ถือว่าเป็นโรงหนังที่จัดสเปคมาเพื่อเอาใจคนรักหนังโดยเฉพาะ ทั้งด้านภาพและเสียงบอกเลยว่าครบ โดยระบบภาพของโรงนี้ก็คือ Dolby Vision ที่ใช้เครื่องฉายระดับ High End โฟร์ เค Duo อาร์ จี บี Laser ถึง สอง เครื่อง ที่ให้ความสว่างสูงกว่าโรงทั่วไปถึง สอง เท่า มีค่า contrast ratio หนึ่งล้านต่อหนึ่ง มืดสนิทกว่าเดิม สองร้อยสามสิบ เท่า แถมดีไซน์ในโรงก็มีเบาะที่นั่งเป็นสีดำทำให้ภายในโรงนี่ยิ่งมืดกว่าเดิมขึ้นอีก นอกจากนี้ยังใช้เทคโนโลยีที่ให้สีสันสมจริงไม่เพี้ยนในทุกสภาพแสง แสดงสีได้มากกว่าโรงทั่วไปถึง ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ แถมยังรองรับการฉายแบบ High Frame Rate สูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรม ส่วนระบบเสียงเนี่ยบอกเลยว่า Dolby Atmos โรงนี้เป็นที่แรกในไทยที่ใช้ลำโพง Dolby Speaker ทั้งระบบ สามสิบแปด ตัว ให้เสียงรอบทิศทางแบบ สามร้อยหกสิบ องศาเลย จะซ้าย ขวา หน้าหลัง แถมด้านบนบอกเลยว่ามาครบ มาพร้อมเทคโนโลยี Object Based Audio กำหนดจุดกำเนิดเสียงได้อิสระสูงสุดถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ตำแหน่ง ใครที่รักการดูหนังและอยากสัมผัสประสบการณ์ในโรงภาพยนตร์แบบ Dolby Vision Dolby Atmos ก็สามารถไปลองได้ที่ เอสพลานาด Cineplex รัชดาภิเษกได้เลย